สวัสดีครับพี่น้อง
เสียงแท็กซี่ไป
เต็นท์ใหญ่ของเรา เต็นท์ใหญ่ของเรานะครับไปแก้มโอ้ พระเจ้า
เฮ้ยกินหอนเขาเสร็จแล้ว
นี่เธอลาไปไหนมา
เอ้ย
จัดหนักเลย ยกใหญ่เลยโธ่ <laughs> จัดหนัก
เป็นอีหยังหลายบ่วะ
ไปทำอะไรมาอุ้ยขาอย่างขาอ่อนเห็นเด้อ
บ่มีค่ะ
มีค่าไม่ได้ใช้สุดคนละสีขึ้นไปซื้อ
เออ โอ้ยสุดสีแดงกูมันบ่มีหาง
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
บ่มีดอกขาวอ่อนไม่ได้ใช้สุดคนละสีขึ้นไปซื้อสุดสีแดงหางสีขาว
ฮะ
สีเหลือง
สุดสีแดงหางสีเหลืองเสียสีขาว
วันนี้คือว่าจะเล่นนาง
มัดแก้มสีเขียว
ฮะ นั่งใสเสียไปนั่งใส ดีใจน้ำเด้อ
ดีใจน้ำเด้อมาขึ้นเลยลองไปลั่นอะไร
ดีใจเด้อๆมันขึ้นเลยนี่ดีไปลองแต่ละนะ
ตามกูก่อนกูอยากลองมาเสียกูมี มาได้กูสะดุ้งเบิด
ได้ยินแต่เสียงเฮ้ยมาสั่นมาเลือดตีขึ้นเฮ้ยมาสั่นมา
ปกติบ่ได้สนใจสคริปต์เลยเนาะเตล่า
เออก็คือจังข่อย
บ่ได้ขึ้นว่าอยากสิลอง
กูจะต้องภูมิใจได้ไหมบ่มีเป็นสอง
สวัสดีค่ะ
แต่กูก็ลองซอยจากความบ่ได้อยู่เมื่อคืนนี้
ผมมีคนสอนเจ้าได้ได้เติมขึ้นว่า
โอ้คิดฮอด
หมอลำมา
คิดฮอดบักนัดเด้
มันลองได้
มาไว้เถอะ นอนขอนแก่นบ่เมื่อคืน นอนแห้งบ่ล่ะ รับแห้งบ่ล่ะ
เฮ้ย
นอนรับแห้งบ่
เอา
โธ่
อยากเขาหลาย
ปากบ่ออกเนาะ อย่ามายืน
น้ำผู้นั้นผู้นี้
อย่ามาปวดโค้งปวดขาไอ้คือไอ้เบียร์เด้อให้เห็นเด้อ
อุ้ยแล้วนี่มันมีปวดขาค่ะ
โอ้โหเป็นหยังขาแข็งแล้ว
โอ้ย
มาคือเนาะ
ไปสิบ่คือเพิ่นเนาะเบียร์ โอ้โหโอ้ยกูเสียวเด้อวะมันหนีบตา
มักไม่มีแบบ
อยาก
ดีดีเด้อเมื่อคืนเจ้าอันแสดงเจ้าตีนยันมันแห้งหลายจนนั่นหัวหลุดหัวหลอน
กูอยากได้คอยได้มันหลบหัวซักแห้งยังมัน
หมอแกงตะลงมันปีนเผาดี
ขอยอยากจะข่อยลงก่อนแล้วแม่ร้อนเดี๋ยวสิแม่ ขอยอยากข่อยลงก่อนแล้วอยู่ เดี๋ยวกูมาทีมอย่าเราไม่ใช่
เอ้า ขึ้นมา
กูว่าเนี่ยเถียบอยู่มันคือลมไว้แท้ตี
บ่มันสิแปลก
มันกลายเป็นเจ็บหลายเทียเกินไปนะ
ว่ามันสิแปลกมันสิลา อย่าไปบอกคือบักสั่ง เพื่อสิบอกได้คำหนึง <laughs> ลาว่าซั่น
สร้างมันบรรยายยาวหมด
เออ คำลาไปเลยอีลาพ่อบักปอมนี่ก็ได้
เอา
เล่นน้ำปี
มันอยู่นี่เออนั่นมาลา
ใช่
มันมาไป
มันขยายความ
บอกว่าอย่าเล่นหลายเข้าเรื่องเข้าเรื่องก็บ่
ขยายความ มันปอดปอสองเคิงมันเป็นแต่ลมมันปอสองเคิงอีหยังวะ กินยังไม่อร่อยจ้ะนี่เออกินแน่เขาแนะนำ
บ่ดอก
ก็จะกินแต่แมงสะดิ่งหน่อย
ต้องชินได้บ่ข่อยเป็นจังซี่ล่ะ
มาหอดบ่ได้ย่างหาแต่แมงสะดิ่งหน่อย
เขาก็จะได้กินเนี่ย
โอ้
ไปย่างหาบ่มีแมงสะดิ่ง
เด็กๆเฮ้ยมาเด็กๆมากินนี่เอามาขายเองมาเอง
มันจะมาเดิมๆป่ะ
แม่น
มื้อนี้อุดรอีกแล้วเด้ไอ้
อุดรนี่เลยบ่เออแมงสะดิ่งหน่อยหลาย
บ่ไกลจากนั่นมือบ้านมือก้อนดอก
เออนั่นโอ้ยกูว่าซุปเก่าค่ะ
เอาซุปหยังเขาบอกแมงสะดิ่งใช่ไหมซุปเก่าเด้ซุปเก่าก็กินไปแล้ว
เอาแม่งสลิงเขาก็เอิ้นซุปนั่นล่ะ
เอาซุปใหม่ตัวซุปเก่าก็กินไปแล้ว
ซุปมาขาย
เอาซุปมาขายซุปมาขาย
พ่อคักหลาย
กูว่าหยังมึงเดือดร้อนอีหยังบอกกด
เขาบอก
แกว่าเขาบอกเลยแมงสะดิ่งมึงไปเดือดร้อนอีหยังแทนเรา
ขอยกะลิ้นตัวพ่อขอยไม่สิริมันตั้งใจเจ้าเนี่ย พ่อ
โอ้ยอื่นบ่ลงแล้ว
ว่าน้ำเปล่า
กินโอ้แขนเขาแล้วบัดนี้
เขาเราจะกินน้
จ้า
แขนเขา
มีอะไร
เรามักแม่งเอียงก็ยังดีดหน่อยว่าเขาเอิ้นแม่งสะดิ่งไหม เหงื่อแตกบัดนี้เอ้าเอาเข้าไปบัดนี้ซับเหงื่อเลย
อากาศบ่เย็น
เดี๋ยวสิซื้อมาให้ดอก ดึกๆแม่งสะดิ่งกันละ
ซื้อหยัง อ๋อ
เขาบ่ทันได้ทอด
เอาถอดใหม่ๆเด้อ
เออแม่ง
เอาซุปใหม่
เดี๋ยวหัวเทียนน้ำมันเก่าๆเดี๋ยวมันเหม็นหืน
โอเค แม่นโอ้ย
อันนั้นมันเถ่าโอ้อันมันเก่าแล้ว มันเก่าแล้วอันนั้นเขาทอดไว้เก่าแล้ว
อืม
เอาซุ่มทอดใหม่ๆซุ่มเอาออกมาจาก
แม่น
ซื้อมาสั่งมาใหม่
เออ
คนตรงๆอ่ะ
โอ้ตรงๆเนาะโอเคโอเค ตามนั้น
เบา
อ่ะกวนเต็มหมู
สั่งซุปมื้อคืนนี่ก็ใครอยู่
ๆโอ้ย
ซุปมาขึ้นบ่แม่นบ่บ่แม่นน้ำมันเก่าแม่นบ่โอ้
บ่เบิ่งแล้วบ่แม่นบ่แม่นน้ำมัน
โอ้จากเก่าจากใหม่เราก็กินได้เบิด
ยามเราหิวเนาะหิวเขาวมันดึกมันหิวเขาวมันหายากเด้หาแนวกินยากแม่นก็ยามกินซื้อก็ได้แล้วบ่กินกับเขาวเด้ แต่ว่าก่อนที่เรากินเราจะเอามือต่อยๆแล้วมาดมเบิ่งเด้แม่งสะดิ่งบ่มันเหม็นบ่นะมันเก่ามันใหม่มันบูดบ่นะมันเน่าบ่
แปลนออก
อืมเอาหัวละบัดนี้ตายละบัดนี้ซักละบัดนี้
ช่วงคอนเสิร์ตเราสิบ่ทันได้กิน
เอาเวลามึงสิซื้อของมึงกินมึงบ่แตะเบิ่งแล้วก็ดมเบิ่งบ่มันหาถึงเน่าเด้บัดนี้ มันหาถึง เอา ไม่ใช่ดิ่งแหม่ ก็ตัวน้อยๆก็ต้องจับเบิ่งน้อยๆแล้วก็มาดมเบิ่งก่อนแล้วก็ให้พ่อจะมอดดมน้ำซอยก็ได้
พิจารณาสินค้า
อุ้ยจะมันไปเป็นแจกเนาะ
เพราะพ่อจะมอดแล้วก็มานั่งกินอยู่นี่เนาะเราก็มาขายเราหาแม่งสะดิ่งมาขาย
บ่
เอามาขายแล้วก็บายเบิ่ง แล้วก็หยิบมาดมมานะ อิหยัง อีหยังเขาบอกเลยไม่สะดิ่งแม่ ตายแล้ว
ก็ไม่จะดิ่งกันแหละ
เออ
ให้มันอื่นได้ในเด้อน้ำนั่น ป้องออกดังเด้อ
โอ้ยไอ้
ข่อยอยากแต่มันบอกออกทางแล้วข่อยอยากมันออกหีตาแทนอยู่
โอ้ย
อีนี่กับแม่งกี่ปมนี่
เป็นแม่สดิ้งว่าไรแล้ว
ที่ปัวเมียมา
แม่งอด แม่งเงาไปสั่นละแม่งแข้งคิ้วไปสั่นละนี่
ตีมันบอกว่ามึงเป็นกี่เคฟตีมันยางกลางเลยเบียร์ ฉันมันว่ามึงเป็นกี่เคฟนี่มึงต้องเกลียดเลยค่ะ
แต่ละมือมือก็จังไปจับไปยังมาเนี่ยดำดำมาแบบจังมันหายังมา
เห็นแต่แดกในเมื่อกินตำบักทั่ว
ตำบักตัวตำบักตัวเขาใส่ปลาแดกบ่
โอ้มึงสอนต้มปลา
ใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่โคก
เออวางกันแล้วก็ตำใส่โคกใส่ ใส่ถ้วย
ดองนี่กับปูมานำเด้
โอ้แคบหมาไปนี่หนังหมาขี้เงินไปนี่ แคบหมู
มากินกัน
โอ้ยมืดจะเนี่ยว่ะ
บอกเป็นตะอยากไงเนาะ นั่งทำถอดตอนนั้นได้
โอ้
ไม่ยัง
เบียดไปชู
บักนายอกินเขาไปนี่ติ มันแซ่บไปบักนายอ ฮะโอ้นารอดตัว
ไอ้จักว่าไผเป็นไผหรอวะ
ยังก่อน
น้องอะไรนะหมาเจ้าไหม น้องมะลิน้องอะไร
มาลัยกับมาใหม่น้องจอน
เออเออจะว่ามันคือไผ
จอนจัดว่าเก็บมาจอนจัดมา
เจ็บเพราะว่าเก็บเอาอยู่วัด
เออ
เก็บเอาอยู่ทางไปวัด
กูสิเล่น
จังนะจะไปเก็บมา
กูล่ำเลียงกูลักสิเล่นมาอีเบียดเอามุกกูไปเซ็ตแดกเงียบเก็บเลยกู อีจอดจัดกู
ดี
กูซาไลมาแต่
คนน้อยเขาบ่ได้ดอก
มันเป็นหมาพันธุ์
จัดจัดเจ้าก็สู้คนน้อยเขาบ่ได้ดอก
จักว่าพันไหนมันไล่เสื้อกันมันมาออกแม่แพ้ลูกไล่เสื้อกันน้ำปลาน้ำดงออกแม่แพ้ลูก
มันผสมกันทั่วทีแล้วพอมันหูยาวๆขนยาวๆ
เออมันบ่มีกลิ่น มันแลน้ำกลนข่อย
พอ
ข่อยก็เลยเอามาเลี้ยงเอามานี่
พันผสมเซิง
มอดพิษบูข่อยย่องเอาว่าซั่น <laughs> บ่ย่องดอกบ่ย่อง
อุ้ยน้องออกใจใจดีจน
ฮะ ใจดีอยู่
น้องมาลัย
แต่มันเห็นแปลกๆมัน
ไอ้มาแต่ใช้ว่ามันถามตอน
มึงนั่นบักมึงนั่นบักย่าเอาไปมันนึกว่าพันเดียวกันว่า <laughs> ซั่น ว่าซั่น เกือบเป็นเมียนขั้วบักย่าว
หางใส่บ่
เออ ก็เลยไปมัดหมาไว้แล้วก็มัดบักย่าวไว้คือหมาแหละมันก็เลยหัวจักกันให้มันคุยกันก่อนนะ
คุยกันมาเนี่ย
มั่งใส่กันบัดนี้
ทำความรู้จักกัน
เออข้าวเดียวเฮ้ยผูกเสือกคือกันนี่วะเฮ้ยเฮ้ยมอนั่นก็ผูกเสือกเออพันเดียวกันบ่เป็นหยังโอเคคุยกันได้นะเอาไปมาสนิทกัน
แล้วก็สิท้ายคอนเทนต์น้ำเจ้าอยู่
ฮะ
แต่ว่าเอาแต่ตีนบ่เอาหนาเจ้า
เป็นหยังอะ
เอาแต่ตีนเจ้า
ที่นี่ก็สิ
ตีนลิข
อ๋อหนาที่เลยคือ
บ่มีเงินใจลิขสิทธิ์หนา
ตีน
มีเงินใจ
ตีนยังบ่ติดบ่
แม่นตีนบ่ติด
อืม
แต่ว่าอัน เสียกับบ่ติดแต่ว่าหาเพชรหนา
อืม
หนานี่แรงๆบ่มีเงินใจลิขสิทธิ์แพงขโมยเลยค่ะ
โอ้ยนี่ดอกขอบคุณพี่น้องเข้ามารับชมเพชรนนตุนนะครับ
นี่ไว้จะมีคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ครับผม โหลดมืออื่นมืออื่นบุราสิโหลดได้
กินไงเนี่ย
นี่แหละ
สวัสดีครับพี่น้อง